But if you close your eyes,
เอาละครับ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมฟอร์ดอีกแล้วนะครับ ก็นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาทำการ ตีบวกนะครับ ตีบวกห้าอันโตนิโอวาเลนเซียนะฮะ ก่อนอื่นนะผมขอไปอันนี้ก่อนเคลียร์ point นะครับผม เคลียร์ point ก่อนนะครับผม ทายผลนะฮะเยอรมนีกับฝรั่งเศสนะครับ ผมขอเลือก เอาเป็น ยำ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  ที่หนึ่งได้การ์ดห้าสิบใช่ไหม ครับผมครับ งั้นงำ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 อันผมขอเอา อะไรฝรั่งเศสละกันนะผม อ้าวทำไมมีอยู่แค่เนี้ย งั้นเยอรมันดีกว่านะฮะโอเค เดี๋ยวเลย point เดียว point เดียวก็ผมก็จะมาทายผลอีกนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับเราจะไปทำการ ตีบวกกันนะครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาตไป เออเขาเรียกอะไรนะไปซื้อตัวล่อก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผม เอาละครับก็กลับมากันอีกรอบนะฮะก็ผมได้ตัวล่อมาแล้วนะครับมี เอ็ม ซี Corey นะฮะ โอเคไปบวก ไปเรื่อยแตกเอาให้มันแตกครับผม เน้นนะครับให้มันแตกนะครับผม อ่ะตัวล่อมา แตกไป ตัวล่อเพลง เค อ่าตัวล่อแตกง่ายๆอย่างนี้ก็โอเคครับ เอากูขึ้นได้บวกหนึ่งครับผม เอาเอาแหกสักรอบได้ไหมแหกสักรอบมา มาแหกสักรอบมา ไปแตกไป ไปแตกไป เพลงเอาติดเทีย ไอฮัลลี่อ่ะนะครับผมขออภัยกับคำหยาบนะครับผม ต่อไปฮานโตริโอวาเลนเซียตัวหลักของเรานะครับผม ใช้แต้มไม่ได้ด้วยนะแต้มไม่พอนะครับผม มา อันโตนิโอวาเลนเซีย ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตื่นเต้น ผมจะให้มันชนกันไปเรื่อยๆนะครับผม โดยไม่ต้องนับครับผม มา ถ้าตีอันโตนิโอวาเลนเซียติดนะก็จะกลายเป็นบวกห้าในทีมมีอยู่อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นอกจากดาวิดเดเคอาร์นะครับผม <laughs> นะครับ ชนกันไปเรื่อยๆนะครับผม ความรู้สึกอยากตีเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นอ่ะเออตามนั้นนะครับ โอ้ย ผมรู้สึกว่ากลัวมันไม่ติดอ่ะเออ ตัวละล้านนะเว้ย ตัวละล้านนะเว้ยแพง โอ้ย ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย เอาไงดีวะ กลับไปก่อนดีกว่าแล้วกัน นะฮะ มาวาเลนเซียเอาใหม่นะฮะ สามชนสามครั้งครับผม มา มาวาเลนเซียมา มา หนึ่ง สอง ครั้งที่สาม ไปครับ ลุย อันโตนิโอวาเลนเซีย ติดไหมมา มาบวกห้ามา อุ้ย เอ๊ะ วาเลนเซีย อ่ะกูคืนนักเตะครับเหลือหนทางเดียว โอเค บวกหนึ่ง What the โอ้ย โคตรเสียดายเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อใหม่ก็ได้ครับ ซื้อมาบวกใหม่นะผม โอเค เป็นไงล่ะบวกหนึ่งติดโอ้โห โหดปะล่ะนะครับผม อ่าทีม อันหนึ่งนะจัดการอ่ะไปที่ทีมนะนี่ครับทีมผมก็มีดาวิดเดเคอานะเจ็ดสิบสองล้านนะครับ เออเปเป้นี่ผมเปิดได้นะจากคลิปที่แล้วนะผม เออแล้วก็ อะไรกว่า บวกค่าผมมีในทีมสองตัวนะมันมีตัว วันเบอร์ซี่สิบสี่ World Cup นะครับผม ไม่ใช่แรมซี่วันเบอร์ซี่นะครับ World Cup นะฮะ อยู่ไหนวะ วันเบอร์ซี่ อยู่ไหน What the อยู่ไหนนายอยู่ไหนวันเบอร์ซี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เดี๋ยวหายไปไหน วันเบอร์ซี่ วันเบอร์ซี่เจอแล้วนะครับผม แต่กู้คืนได้บวกหนึ่งโอ้โห เป็นอะไรที่สวยมากครับสวยซ้ำสวยซ้อนนะผม เอ้ย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับการตีบวกอันโตนิโอวาเลนเซียนะฮะบวกห้านะฮะ เป็นคลิปที่เสียใจมากครับเสียใจ <laughs> โอ้ยไม่น่าเลย นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ สามารถกดไลค์นะให้อันโตนิโอวาเลนเซียแล้วก็ผมด้วยนะฮะผมแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่า อย่าพึ่งนะครับผมมีแถมนะฮะเราจะมาเปิดที่ผมเลื่อนเลเวลนะฮะจะมาเปิดกุญแจกล่องม่วงนะครับแล้วก็เบสแล้วก็เบสสามสิบแล้วก็ เอส เอส Lucky Box นะครับผม มาเรามาเปิดม่วงก่อนเลยนะฮะ โอเค มา จะได้ตัวดีๆไหมเอ่ย พัง โอ้ได้หนึ่งแสนนะผม แย่มาก เป็นอะไรที่แย่มาก พังหนึ่งแสนอีกแล้ว อะไรวะ ต่ำสุดเลยนะเว้ย มาหน่อยดิตัวดีๆอันดีๆโอ้โหห้าแสน ขอบคุณมากเพิ่มมาหนึ่งอันนะฮะเพิ่มมาหนึ่งระดับนะขอบคุณมากนะครับ ต่อไปนะขอเปิดเบสสามร้อยก่อนนะครับเบอร์เบสสามร้อยนะครับ มาห้ากล่องรวดเลยห้าอันรวดเลย มา เบอร์เบสมาสักอันดิ <laughs> ไม่น่าได้นะครับผม อันที่สอง เอา อันที่สาม เอาเจ็ดกับสิบปนไปปนมาอย่างนี้แหละเออ เอาสิบอีกแล้ว <laughs> What the โอเคเบสสามร้อย ต่อไปนะเป็น เอส เอส Lucky Box ดีกว่าครับแล้วค่อยเปิดเบสสามสิบนะครับผม มาสองกล่องเลย ผ่าง หนึ่ง เอ็ม นะโอเค หนึ่ง เอ็ม มา หนึ่ง เอ็ม มาเว้ย โอเคศูนย์เก้า เปิดเพื่อเปิดได้ฟอร์นันโดตอเรสนะครับผม ดีครับ มา ต่อไปนะครับเป็น เบสสามสิบรวมเบสนะครับไป เปิดทีละกล่องเลยครับผม ฟึ่ม สิบสี่สามสิบ เปิดเปิดหมดเลยปะเปิดหมดเลยมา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  <laughs> ขี้เกียจรอนะครับผม ศูนย์เจ็ดเอามาเพื่อ หนึ่ง เอ็ม อยากได้การ์ดอะ โอ้โหมีสิทธิ์ลุ้น World Best นะแต่ไม่มีสิทธิ์แน่นอนนะครับห่าง World Best นี่ เป็นอะไรที่โคตรห่างไกลครับสำหรับ World Best ของเรานะครับผม ไม่น่าน่าจะได้พวกกากๆอ่ะเออพวกตังค์น้อยๆแล้วก็ เอ็กซ์ พี น้อยๆนะครับผมไม่น่าจะได้การ์ดนะครับผมมาแต่ลองเสี่ยงดูครับผม one two three รู้ว่าเสี่ยงทุยนะฮะมา World Best มา โอ้โหหนึ่งแสน K กูว่าแล้ว นะครับ อ่าครั้งนี้ก็ไปจริงๆแล้วครับ อ่าฝากกด subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ